อุปกรณ์แล้วก็ เดินนะครับฝนตก โน่นแล้วฮะ ตกอะไรเวลานี่เช้าเช้า ขบวนต่อไปเป็นขบวน257นะครับ ชานชาลาที่2ของศาลายานะฮะไม่มีหลังคานะครับ หลังคาก็จะมีแค่ชานชาลาหนึ่ง ก็คือตรงนี้แหละครับที่เป็นเพิงมีแค่นี้ตอนนี้ฝนตกด้วยนะฮะ ทุกคนจะเห็นเม็ดฝนปล่อยๆ ขบวน257มาแล้วครับ จากธนบุรีปลายทางสถานีน้ำตกนะครับเห็นแสงไฟมาแต่ไกล ฟังเสียงประกาศครับ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีศาลายาเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาเลขที่257ต้นทางจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีน้ำตกท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่2ขอบคุณค่ะ
มาแล้วครับขบวน257ฝนตกนะครับ อัลสตอม4206
โปรดทราบที่นี่สถานีศาลายาก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ธนบุรีน้ำตกนะ โอ้ข้างหน้านี่พ่นควันเต็มที่เลย โอ้โห ควันฟุ้งเลยนะ ผ่านไปแล้วนะครับ ออกจากสถานีศาลายา 8:25 นาทีจอดไม่นาน ฝนตกปล่อยๆครับ ที่นี่สถานีศาลายา